สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิปคำพยากรณ์คนราศีกันนะราศีกันลัคนากันจันทร์สถิตอยู่ราศีกันนะแล้วก็คนเกิดนักษัตริย์ปีละกานะคนที่ราศีกันก็คือหนึ่งนะฮะอาทิตย์นะก็คือเลขหนึ่งเนี่ยอยู่ตำแหน่งราศีกันอันนี้ก็คือราศีนะฮะลัคนาก็คือเวลาเกิดนะถ้าผูกมาแล้วเนี่ยนะมีลัคนาสถิตอยู่ราศีกันก็ลัคนากัน นะหรือบางคนเนี่ยนะฮะถ้าไม่มีเวลาเกิดเลยเนี่ยก็ดูนะฮะเลขสองหรือดาวจันทร์เนี่ยสถิตอยู่ตรงนี้ไหมถ้าอยู่ตรงนี้ก็ราศีกันนะสำหรับคนที่ไม่รู้ลัคนาราศีนะส่วนคนที่ไม่รู้ทั้งวันเดือนปีเกิดเลยเนี่ยนะจะดูปีนักษัตริย์นะก็ดูปีละกา ละกาก็สถิตอยู่ตำแหน่งนี้นะถ้าเกิดเราดูนี่คือตำแหน่งราศีกันเห็นไหมฮะปีละกานะอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับนะฮะวิธีการดูนะจะดูอย่างไหนก็ได้นะคำพยากรณ์ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จะเป็นทั้ง ราศีลัคนาแล้วก็ปีละกานะอันนี้ปีละกา เสร็จแล้วเนี่ยประเด็นปัญหาคือในปีนี้เนี่ยมันก็มีเรื่องดีๆอยู่นะฮะเรื่องดีเรื่องแรกเลยเนี่ยคือดาวมฤตยูนะฮะเข้ามาอยู่ในภพสุภะปกติเนี่ยดาวมฤตยูเนี่ยนะฮะนานๆจะย้ายทีตั้งแต่ปีหกห้ามาละ ปีหกห้าเนี่ยนะฮะเคยย้ายเข้ามาในราศีพฤษภนะมีผลดีอะไรบ้างนะคนที่ทำอาชีพในลักษณะใช้อินเทอร์เน็ตเทคโนโลยีนะหรือทำงานต่างประเทศอะไรพวกนี้ทำงานโดยใช้เทคโนโลยีมากๆเนี่ยนะจะให้ผลดีจะมีลาภผลนะทางไกลสมหวังนะมีชัยหรือโชคชัยอันยิ่งใหญ่ในต่างประเทศหรือมักจะ ได้โชคจากอินเทอร์เน็ตเทคโนโลยีโทรคมนาคมนะแต่ก็เพื่อนสนิทที่รู้ใจนี่ก็อาจจะมีน้อยนะเออบางทีก็หาเพื่อนสนิทที่รู้ใจยากอยู่พอสมควรเพราะเป็นผลเพราะดาวมฤตยูฉะนั้นแล้วช่วงนี้คนราศีกันเนี่ยก็จะหาเพื่อนที่รู้ใจน้อยนะรู้ใจเนี่ยค่อนข้างยากหน่อยแต่ก็จะได้ดีในเรื่องพวกนี้นะได้ดีในเรื่องพวกนี้อีกเรื่องนึงคนราศีกันเนี่ยจะพีคสุดๆเลยคือเรื่องความรักนะเพราะว่าราหูเข้าราหูเข้าเนี่ยคือตัวผิดหวังนะมันก็จะมีอยู่สองนัยยะเดี๋ยวเราไปดูกันนะส่วนเรื่องการเงินและโชคลาภเนี่ยจะสัมพันธ์กัน นะก็คือในช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนนะจนถึงยี่สิบเอ็ดพฤษภาเนี่ยจะเสียเงินนะเพราะการเงินเป็นมรณะการเงินเป็นมรณะก็มักจะเงินหายเงินเสียนะมีคนเจ็บป่วยนะหรือของอะไรเสียก็เลยต้องเสียเงินซ่อมนะ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาถึงสองสิงหานี่การเงินดีฮะการเงินเป็นไปดังหวังการเงินได้จากการงานการเงินได้จากเสี่ยงโชคนะพอหลังวันที่สองนะถึงยี่สิบเจ็ดสิงหานี่จะเสียเงินอย่างไม่คาดคิดเสียไปด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะมีเสียนะแต่พอยี่สิบเจ็ดสิงหาไปแล้วการเงินดีขึ้นฮะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนมีเกณฑ์ได้เงินมากมายเป็นก่อเป็นกรรมมีเกณฑ์ได้เงินจากการเดินทางได้ได้เงินนะจากเสียเงินไปเพราะปาร์ตี้สังสรรค์อันนี้ก็ถือว่าดียาวไปจนถึงสิ้นปีนู้นนะ สิ้นปีนะส่วนเรื่องการงานนะฮะช่วงวันที่นะยี่สิบสี่เอ่อวันที่สี่นะสี่พฤษภานะถึงยี่สิบห้าพฤษภาเนี่ยหลายคนก็เปลี่ยนงานย้ายงานการงานน่าเบื่อการงานอับเฉานะถ้าทำธุรกิจก็การงานอับเฉามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานนะฮะอันนี้ก็จะเป็นช่วงสั้นๆนะแล้วก็ปีไปมีปัญหาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบเก้ากันยานี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงาน พอหลังสิบเก้ากันยาไปแล้วมีเกณฑ์ได้งานทำก็จะเป็นลักษณะนี้ลากยาวไปเพราะดาวพุธเนี่ยจะไปอยู่ในตำแหน่งเสียอยู่แค่สองช่วงเท่านั้นในเรื่องงานนะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ต้องระวังเรื่องงานไว้หน่อยนะแค่นั้นเองนอกนั้นก็ดีหมดนะส่วนเรื่องความรักอันนี้ค่อนข้างพีคสำหรับคนราศีเอ่อราศีกันเพราะอะไรฮะเพราะอลิมาอยู่ภพตรงกันข้ามฮะ อลิตรงกันข้ามนี่นะพยายามอย่าไปค้ำประกันคนอื่นนะในช่วงนี้ความรักเนี่ยคนโสดจะมีคนเข้ามาฮะคือราหูเนี่ยมันเป็นตัวลุ่มหลงมีคนเข้ามาให้หลงมาให้รักนะเอ่อเข้ามาให้เอ่อเขาเรียกว่าหลงอ่ะนะแต่ถ้าเกิดคนมีคู่แล้วเนี่ยจะเลิกลาเบื่อหน่ายหมายความว่าจะมีเรื่องให้เลิกลาเบื่อหน่ายมันก็จะเป็นอยู่สองในในหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดไม่มีคนโสดนี่จะมีคนมาให้หลง นะฮะแต่ถ้าเกิดนะเออไม่มีคู่เนี่ยมันจะเออถ้าเกิดมีคู่แล้วนี่ก็จะเลิกนะฮะก็จะเป็นตรงกันข้ามเสร็จแล้วเนี่ยด้วยความว่าราหูเนี่ยเป็นเจ้าเรือนอรินะอริมาอยู่ตรงข้ามเนี่ยศัตรูอยู่ต่อหน้าเราเนี่ยแหละฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยคู่ครองก็มักจะนำปัญหามาให้ไม่ควรร่วมหุ้นลงทุนกับใครไม่ควรค้ำประกันใครนะถ้าเกิดมีคู่ช่วงนี้ก็คุยไม่กี่คำก็ทะเลาะกันความเห็นไม่ตรงกันนะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปร่วมหุ้นลงทุนกับใครนะหรือลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นะอันนี้สำคัญเพราะอริอยู่มาตรงข้ามอริตรงข้ามเนี่ยมันมีปัญหาตามมาทั้งนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คนราศีกันต้องระวังเอาแก้ยังไงคนราศีกันเนี่ยนะไม่ถูกกับราหูแล้วอย่าไปไหว้นะให้เอ่อข้อที่หนึ่งเลยนะราหูเนี่ยถ้าตัวใหญ่หน่อยก็อาจจะทำให้ถึงตายได้ ราหูเล็งรักนะราหูต้องรักต้องจันชีวาวันจะอปังวิธีแก้นะฮะไปบูชาเหรียญพระนอนวัดโพนะข้างหลังเป็นพปลนะฮะเอ่อสร้างวันที่ห้าธันวาคมปีสองพันห้าร้อยสามสิบนะเออไปบูชามาอยู่ใน Shopee นะองค์ประมาณสามร้อยนะข้างหลังเป็นพปลนะดูที่มันแท้ๆด้วยนะเสร็จแล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปวัดพระเชตุพนนะคนสร้างเนี่ยเป็นโรงกษาปณ์กรมธนารักษ์กระทรวงการคลัง ซื้อมาเสร็จก็เลี่ยมเลี่ยมเสร็จแล้วก็ขึ้นคอวันพุธวันแรก และอีกข้อหนึ่งก็คือซื้อสัตว์ที่เขาจะฆ่าในตลาดปล่อยเดือนเว้นเดือนนะเออบางคนนี่ไปเกิดอุบัติเหตุเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกลางคืนนะซื้อสัตว์ที่เขาจะฆ่านะในตลาดปล่อยเดือนเว้นเดือนเพราะว่าเดี๋ยวราหูไปพระเสาร์ก็จะมาฉะนั้นเนี่ยการซื้อสัตว์ที่เขาจะฆ่าปล่อยเดือนเว้นเดือนต้องทำไปนะห้าปีนะอย่าประมาทนะฮะไม่เกิดเรื่องอะไรเนี่ยอย่าประมาทนะไอ้เวลาประสบอุบัติเหตุถึงตายเนี่ยมันไม่มีแจ้งล่วงหน้านะจะบอกไว้ก่อนอันนี้ก็ไปแก้ซะตามนี้อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะในการแก้ดวงนะก็ฝากไว้สำหรับคนราศีกันนะฮะสวัสดีครับ